เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่ มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สาวกวัยรุ่นห้ามพลาดครับ ราคาตกไปล้านสามแสนบาทนะครับ ป้ายแดงอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนะครับผมขายไป หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับ วันนี้ผมตั้งราคาพิเศษเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz นะครับผม จี แอล เอ สองร้อย รุ่น Urban นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับผม คันนี้นะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน โลนะครับ เป็นรถป้ายแดงของแท้นะครับ รถมือเดียวรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับสวยขนาดไหนผมพาไปดูกันเลย เราได้เป็นระบบ Full แอล อี ดี High Performance นะครับผม Mercedes นะครับผมได้ Daytime Running Light นะครับผมปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ตัดหมอกคู่หน้านะครับผมกระจังหน้านะครับ ได้โลโก้ Mercedes ใหญ่ๆ เต็มๆนะครับ จุกๆไปเลยนะครับ สภาพไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ หล่อมากๆเลยครับ ได้สีดำ Cosmos Black นะครับ บอกเลยว่าเท่มากครับ ยางนะครับ เราได้ยางของโยโกฮาม่านะครับ มาตรฐานระดับโลกเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใหม่มากๆนะครับ โนตัวเนื้อยางนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ผมไม่มีการกินที่เนื้อตัวเลยนะครับ บอกเลยว่าวิ่งอีกยาวๆครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟระบบ Full แอล อี ดี นะครับผมเป็นสีแดงสดใสนะครับ ได้เส้นคู่นะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับตรงนี้นะครับเราได้ฟอนต์ จี แอล เอ สองร้อย ด้วยนะครับ บอกชัดเจนนะครับ ได้โลโก้ Mercedes นะครับ บอกเลยว่าเงาเงาสวยๆ ไม่มีรอยนะครับ ไฟอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ใสกริ้งเลยนะครับ สีแดงเห็นชัดเจนครับผม ตัวปลายท่อไอเสียนะครับ เป็นการตกแต่งโครเมียมนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆครับ เข้ากับตัวรถมากครับ ที่ตัวกระจกข้างนะครับ เวลาตบไฟเลี้ยวนะครับ ขึ้น แอล อี ดี สีส้มกระพริบให้ด้วยนะครับผม และข้อดีของเจ้า Mercedes จี แอล เอ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าที่กระจกข้างนะครับ ปรับแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ บอกเลยว่าขับกลางคืนนะครับ ไม่แสบตากันแน่นอนครับผม ผมเข้ามานั่งที่ driver seat นะครับ บอกเลยว่า feeling นะครับ luxury premium จริงๆนะครับ feeling ที่พวงมาลัยนะครับผม หนังนุ่มนะครับ จับสบายมือกระชับมือมากๆครับ เป็นพวงมาลัย multi function นะครับผม ได้ paddle shift นะครับ คันนี้ได้เกียร์ dual clutch ด้วยนะครับผม ปรับเปลี่ยนได้ไวนะครับ คนขับขี่ทางไกลนะครับ หลงรักแน่นอนนะครับ ได้ feeling ดิบๆ ที่หลายๆ คนตามหาอยู่นะครับ เหมาะกับรถยุโรปมากๆนะครับผม สภาพตรงกลางนะครับ ได้แอร์เป็น turbine นะครับ ดีไซน์เท่ modern นะครับหรูหรามีสไตล์มากนะครับ ตัวปุ่มแป้นทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะฮะ ไม่มีการเลือนจางหายของปุ่มเลยนะครับ ผมทุกอย่างใช้งานได้หมดนะฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางเลย swivel swivel wheel นะครับ ผมบอกเลยว่าควบคุมง่ายนะครับ ผมได้ความ luxury ได้ความ ergonomic ที่ค่อนข้างใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปุ่ม back นะครับ ปุ่ม favorite อยู่ตรงนี้นะฮะควบคุมจอตรงนี้ได้เลยนะครับผม คันนี้นะครับเราสามารถมาที่ dynamic select นะครับผมเราสามารถปรับ steering ได้เลยนะครับ ชอบนุ่มๆ สบายๆ เบาๆ ก็ปรับ comfort นะครับผม ถ้าอยากให้พวงมาลัยหนักหน่อยขับเร็วๆ ก็ปรับ sport ก็ได้นะฮะ บอกเลยว่าปรับได้หลายอย่างนะครับ climate control หรือว่าโหมดการขับขี่ drive นะครับ เป็น sport ก็ได้ Comfort ก็ได้นะครับ Manual ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับ ได้จอจุกๆนะครับ แปด นิ้วเลยนะครับผมหรือจะเชื่อมต่อ Bluetooth ก็ได้นะฮะบอกเลยว่าคุณชอบแบบไหน Connect แบบนั้นได้เลยครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เราได้กล้องชัดเจนเลยครับ ติดรถมาด้วยนะครับ บอกเลยว่ามี Line Indicator บอกชัดเจนนะครับ เวลาเราหมุน steering wheel นะครับผม มันจะมีบอกให้หมดเลยนะฮะว่าเราจะถอยไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะองศาไหนนะครับผมมีเส้นสีแดงบอกชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวชนกันเลยครับแผงคอนโซลหน้ากลางนะครับ เราได้การตกแต่งนะครับ บอกเลยว่าเป็นสี silver metallic นะครับ เท่มากๆนะครับ มีลาย geometry ของเขาด้วยนะครับ ตัดกับหนังสีดำข้างบนนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับมาที่ตัวเบาะอันต่อครับผม เราได้เบาะนะครับ เป็นเบาะ Artico ของ Mercedes นะเป็น signature ของเขาเลยนะครับ เป็นสี Sahara Beige นะผมบอกเลยว่าสวยดูนุ่มสบายตามากนะครับ เวลานั่งห้องโดยสารนะบอกเลยว่า รู้สึกสบายรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สภาพเบาะนะครับ ถ่ายดูชัดๆนะครับ ผมการเย็บด้ายนะครับ บอกเลยว่างานเขาปราณีตมากๆนะครับ เจ้าของเก่าใช้รักษาด้วยนะครับ ไม่มีการถลอกการลอกนะครับ ผมดันเดินด้ายตรง ไม่มีรุ่ยไม่มีขาดเลยนะครับ บอกเลยว่าผมบอกเลยว่าคันนี้นะฮะผมชอบมากๆเลยครับ การตกแต่ง interior ชอบมากครับแผงประตูข้างนะครับ เราจะสามารถปรับเบาะตรงนี้นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปรับได้ หก ทิศทางเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากนะครับ มี lumbar support ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับได้กระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งหมด สี่ บานกันเลย บอกเลยว่าสบายมากครับ ขึ้นลงอัตโนมัติทั้งหมดเลยครับ เบาะหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพกริบมากๆนะครับ สภาพนางฟ้าเลยครับ ดูเนียนสบายตาไปหมดเลยนะครับ ผมชอบเบาะสีนี้มากนะครับ Sahara Beige นะครับ ผมการเดินเส้นด้ายนะครับ ผมไม่มีขาดไม่มีรุ่ยเลยนะฮะ เบาะนั่งสบายมากเลยนะครับ ผมคันนี้นะครับอีกข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ได้แอร์ตอนหลังนะครับ ผมสองช่องเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยนะครับ ผม คนนั่งข้างหลังนะครับ สบายๆกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน โลนะครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนครับ รับประกันไมล์แท้ครับผม เจ้า จี แอล เอ สองร้อย คันนี้นะครับ ได้บูทไฟฟ้าด้วยครับ ไม่ต้องสัมผัสอะไรเขาเลยนะครับผมผมพามาดูที่ห้องเก็บสัมภาระข้างหลังนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ผมเจ้าของเก่าไม่เคยวางอะไรเลยดีกว่านะครับ ดูเนียนตาไปหมดเลยนะครับ ผมไม่มีรอยถลอกเลยดีกว่านะครับเปิดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับที่ตัวเม็ดอาร์คนะครับ บอกเลยว่าเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ผมจากโรงงานไม่มีการย้อมแมว ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ ผม แล้วก็ตรงนี้นะครับให้ดูหัวน็อตกันเลยนะครับ ผมเดิมๆนะครับ ไม่มีการทำอะไรมาแน่นอนนะครับ มาที่ฝั่งซ้ายกันต่อนะฮะ ตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ผม แล้วก็ตัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับ ผมถ่ายให้ดูกันแบบตรงๆ real ๆนะครับ ผมที่นี่โปร่งใสอยู่แล้วนะฮะมีเราให้ดูตัว real นะครับ บูชไฟฟ้านะครับ ปิดเวลาปิดก็เหมือนกันนะครับ เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ผมไม่ต้องสัมผัสอะไรเขาเลยครับ มาผมพามาดูใต้ฝากระโปรงนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเครื่องเดิมๆนะครับ เป็นเครื่องรหัส เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ นะครับ สี่ สูบนะครับ ผม หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะ แรงม้าเหลือๆครับ หนึ่งห้าหก แรงม้านะครับ แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ บอกเลยว่าขับสบายๆกันได้เลยครับผม อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรนะฮะ แต่ผมพามาดูที่โหน บนน็อตยึดฝากระโปรงด้านขวากันต่อเลยนะครับผมเดิมๆนะครับไม่มีการแก้ไขมาแน่นอนนะครับน็อตในเดิมๆนะครับผมแล้วก็ไหลมาข้างล่างๆเรื่อยๆนะครับจะเจอเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่มีการแก้ไขมาเลยนะครับ คิว ซี อยู่ครบนะครับมาแล้วมาดูที่ทางซ้ายกันต่อเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับการเดินน็อตการเดินเม็ดอาร์คเรียบๆเดิมๆนะครับจากโรงงานซุ้มหัวโชซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับผม คิว ซี อยู่ครบนะครับแล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงด้านซ้ายนะฮะเดิมๆจากโรงงานครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมบอกเลยว่ารถดีแน่นอนสภาพดีแน่นอนครับนี่ครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะตรงกลางนี้นะครับ คิว ซี น็อตยังปูจากโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยนะฮะบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมกล้าพูดว่ารถสวยแน่นอนนะครับใครสนใจอยู่นะครับอย่ารอนะครับจัดได้เลยครับมาครับผมพามาดูเม็ด อาร์คนะครับผมเดิมๆนะครับที่ประตูหน้าคนขับนะครับผมบอกเลยว่าเดิมๆนะฮะเดินเรียบเดินตรงครับกลมแบนเรียบเดิมๆจากโรงงานครับผมไปดูบ้านอื่นกันต่อครับมาครับหลังขวานะครับผมเดิมๆนะครับอย่างที่เห็นกันนะครับ ไม่มีการย้อมแมวไม่มีการแก้ไขไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนครับผมมาครับหลังซ้ายนะครับผมเดิมๆนะฮะให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับผมเปิดโปรงทุกอย่างครับมาครับหน้าซ้ายครับผมให้ดูกันเรียวๆนะฮะ ไม่มีการแก้ไขมาแน่นอนครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับอยู่ที่แค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น beginning นะครับผมผ่อนสี่ปีนะและคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่นะครับเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าใครสนใจนะครับซื้อสดนะครับไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมใครสนใจซื้อผ่อนนะครับฟรีดาวน์ได้เลยครับเครดิตดีนะครับออกรถศูนย์บาทได้เลยครับผมแล้วก็ที่เรานะครับดียังไงนะครับเราออกใบรับประกันสีชมพูแบบนี้ให้เลยนะครับผมรับประกันว่าอะไรบ้างนะครับรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับหากพบเจออะไรนะครับที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับเรากล้าซื้อคืนราคาเต็มทุกคันเลยนะครับผมแล้วก็รถของเรานะครับมีการรับประกันหลังการขายนะครับผมหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะครับเครื่องเกียร์นะครับถ้ามีปัญหานะครับผมขับมาให้เราดูแลได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับใครสนใจนะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาหาเราโดยตรงได้เลยนะครับผมจะมีทางแอดมินคอยดูแลให้นะครับ